เค เค พี Research ประเมินว่าการมาของยานยนต์ไฟฟ้าอาจจะทำให้วงการยานยนต์ในประเทศไทยถดถอยลง ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาแชร์ข่าวที่น่าสนใจ ซึ่งทางเรานะครับก็ได้ไปเห็นที่ประชาชาติ ดอทเน็ต ที่ได้เผยแพร่ข่าวว่ากลุ่ม เค เค พี Research โดยกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรได้ออกมาประเมินนะครับว่าการมาของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมยานยนต์ อาจจะไม่ใช่สาเหตุเดียวของการเปลี่ยนแปลงที่จะกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยแต่ว่าการรุกคืบในการชิงส่วนแบ่งทางการตลาดยานยนต์ของผู้ประกอบการจากประเทศจีน ที่มีกำลังการผลิตส่วนเกินและมีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาทำให้รถยนต์จากประเทศจีนมีบทบาทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในตลาดโลก แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับก็เป็นเพียงหนึ่งจุดเปลี่ยนที่เร่งแนวโน้มสำหรับการมีบทบาทของกลุ่มผู้ประกอบการยานยนต์จากประเทศจีน ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งสร้างแรงกระเพื่อมมายังเศรษฐกิจและยานยนต์ของไทยมากขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่ากลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้รับผลกระทบโดยตรงจากรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ส่วนตัวแอดมินนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับที่ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่นะครับเปลี่ยนจากการใช้รถยนต์สันดาปไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และทาง เค เค พี นะครับยังคาดว่าในอนาคตจะมีการขยายเป็นวงกว้างไปยังตลาดรถยนต์ปิกอัพหรือว่ารถกระบะ ที่เป็นหัวใจหลักของธุรกิจยานยนต์ไทยในตลาดส่งออกของประเทศไทย สำหรับสองภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของกราฟส่วนแบ่งการตลาดยานยนต์จีนในระดับโลกนะครับที่มีการเร่งตัวพุ่งสูงขึ้นกว่าประเทศไทย และอีกกราฟหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการผลักดันยานยนต์ในประเทศของตนนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียส่วนแบ่งในการผลิตรถยนต์ต่อเนื่อง สำหรับการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ของประเทศจีนนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกรถยนต์ทั้งหมดจากประเทศจีนเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรถยนต์สันดาปและมีการส่งออกรถยนต์ปิกอัพรวมอยู่ด้วย ทาง เค เค พี นะครับได้คาดว่าในอนาคตรถยนต์ปิกอัพจากจีนจะเป็นคู่แข่งโดยตรงในตลาดส่งออกที่สำคัญของยานยนต์ไทย ทาง เค เค พี นะครับได้อ้างอิงจากสัญญาณในตลาดรถยนต์ออสเตรเลียปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับที่ปิกอัพของประเทศจีนมีการแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดได้มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายกลุ่มรถยนต์เชิงพาณิชย์ทั้งหมดของออสเตรเลียภายในเวลาเพียง สองถึงสาม ปี ดังนั้นจึงประเมินได้ว่ามีผลกระทบต่อการส่งออกปิกอัพไทยนะครับซึ่งมีแนวโน้มเกิดขึ้นได้เร็วแม้ยังไม่มีการเปิดตัวปิกอัพไฟฟ้า ในส่วนนี้นะครับทางเราก็อาจจะขอเสริมนิดนึงนะครับอย่างปิกอัพไฟฟ้าของจีนนะครับที่มาเปิดตัวในไทยเนี่ยก็ยังมีของค่าย เจ เอ ซี แล้วนะครับส่วนปิกอัพในประเทศไทยนะครับก็มีของค่าย Next Point หรือว่าค่าย Next นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางค่าย Next ก็มีการขยายกลุ่มตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองนะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าค่าย Next นะครับไม่ได้มีเพียงแค่รถกระบะหรือว่ารถปิกอัพอย่างเดียวนะครับแต่ยังมี product อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบัสไฟฟ้า รถบรรทุกไฟฟ้า รถไฟฟ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรม อย่างเช่น รถบรรทุกเหมืองไฟฟ้า รถกวาดถนน รถเก็บขยะ หรือรถพ่นน้ำไฟฟ้า การวิเคราะห์ของ เค เค พี Research นะครับยังได้เผยมาอีกว่าการมาของยานยนต์จีนรอบนี้นะครับไม่เหมือนในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ การลงทุนของจีนในประเทศไทยนะครับอาจจะไม่ช่วยต่อยอดในวงการยานยนต์ไทย ซึ่งการเข้ามาของทุนจีนในปัจจุบันนะครับเป็นไปเพื่อใช้กำลังการผลิตส่วนเกินในจีนมาเจาะตลาดภายในประเทศมากกว่า การที่จะมาใช้ไทยเป็นพื้นฐานการผลิตเพื่อส่งออกแบบประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ยอดขายรถยนต์ในประเทศจีนนะครับมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่มีการฟื้นตัว ซึ่งกดดันให้มีกำลังการผลิตส่วนเกินเพิ่มมากขึ้น และตลาดส่งออกจึงเป็นทางออกที่สำคัญสำหรับยานยนต์ของประเทศจีน ในการระบายสต็อกรถยนต์ ซึ่งปัญหาหลักของประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ ซึ่งจะมีการกีดกันสินค้าในรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับสองขั้วมหาอำนาจนี้ ในส่วนนี้นะครับทาง เค เค พี Research ได้มองว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนจะเป็นเป้าหมายถัดไปในการระบายรถยนต์จากจีน โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีมาตรการสนับสนุนรถยนต์ อี วี และการยกเว้นภาษีนำเข้ารถยนต์จากจีน ผ่านสิทธิประโยชน์ทางภาษีจาก China ASEAN เอฟ ที เอ โดยประเทศไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่เปิดให้นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า และการลงทุนของจีนอาจจะสร้างความน่ากังวลต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมากขึ้น ด้วยปัจจัยภายใต้ภาวะอุปสงค์และอุปทานทางตลาดรถยนต์ของไทยที่ปรับแย่ลงไม่ว่าจะเป็นภาวะตลาดรถยนต์ในประเทศไทยผ่านจุดสูงสุดและเริ่มปรับตัวเข้าสู่ภาวะชะลอตัวนับตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง ทำให้ยอดขายรถยนต์ภายในประเทศเปลี่ยนไปเป็นทิศทางขาลงอย่างต่อเนื่อง และในอนาคตนะครับไม่สามารถรองรับรถยนต์ อี วี จากจีนที่ทะลักเข้ามาในตลาด และกำลังจะมีการผลิตภายในประเทศได้ทั้งหมด และทาง เค เค พี Research ยังประเมินทางออกนั่นก็คือความสามารถในการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จากประเทศไทยไปยังประเทศอื่นที่จะช่วยพยุงอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้ดำเนินต่อไปได้ ซึ่งประเด็นต่อมานะครับประเทศไทยต้องแข่งกับประเทศจีนโดยตรง ในตลาดส่งออกยานยนต์ในต่างประเทศ จากการเป็นผู้ประกอบการจีน มีการส่งออกและเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศต่างๆ โดยตรง ประเด็นนี้จะส่งผลให้เกิดการกดดันให้ส่วนแบ่งทางการตลาดการส่งออกรถยนต์ของประเทศไทยมีขนาดเล็กลง โอกาสของประเทศไทยที่จะเป็นผู้นำในการส่งออกรถยนต์ อี วี มีความท้าทายมากขึ้น ในส่วนนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากผู้ประกอบการจากจีนนะครับเลือกที่จะไปตั้งฐานการผลิตในประเทศอื่น ไม่ทราบว่าประเทศไทยจะเสียโอกาสหรือว่าขาดโอกาสในด้านไหนบ้างนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นเรื่องของมูลค่าเพิ่มภายในประเทศ ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี หนึ่ง คันนะครับจะต่างจากรถยนต์สันดาปเป็นอย่างมาก เนื่องจากต้องพึ่งพาการนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆ จากต่างประเทศ ในขณะที่กลุ่มสินค้าเดิมที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้ มีแนวโน้มที่จะต้องลดราคาเพื่อแข่งกับผู้ประกอบการของจีน เพราะบริษัทจีนนะครับสามารถนำเข้าได้โดยตรงจากประเทศจีน ด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าประเทศไทย ในส่วนนี้นะครับทางเราก็ไม่แน่ใจว่าค่ายรถยนต์จากจีนนะครับที่เซ็น เอ็ม โอ ยู เหมือนจะต้องใช้ชิ้นส่วนสำคัญในประเทศไทยในการผลิตหรือเปล่า อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของ เค เค พี Research นะครับ เป็นเรื่องของโรงงานรถยนต์และชิ้นส่วน มีความเสี่ยงที่จะมีการปิดตัวสูง หากปล่อยไปตามกลไกของตลาด ซึ่งค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นหลายค่ายได้เสียส่วนแบ่งทางการตลาดในประเทศไทย กับรถยนต์ อี วี จากจีนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้สต็อกรถยนต์สันดาปเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกำลังการผลิตรถยนต์สันดาปเริ่มมีการปรับลดลง แต่โดยรวมยังไม่สามารถลดกำลังการผลิตได้มาก จากข้อจำกัดเรื่องต้นทุนคงที่หรือว่า Fixed Cost ซึ่งมีขนาดใหญ่ส่งผลให้เกิดการแข่งขันด้านราคา เพื่อระบายสินค้าและกดดันอัตรากำไรของบริษัท การห้ำหั่นของสงครามราคายานยนต์นะครับ สังเกตได้จากงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าค่ายรถยนต์บางรายไม่สามารถสู้การตัดราคามาแข่งกับค่ายอื่นๆในตลาดได้ รวมถึงมีแนวโน้มที่จะขาดทุน ซึ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะเกิดการปิดตัวของโรงงานรถยนต์บางแห่ง คล้ายกับสถานการณ์ที่ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นต้องเผชิญในประเทศจีน ซึ่งหากมีบริษัทจำเป็นต้องปิดตัว ก็จะส่งผลเพิ่มเติมต่อการจ้างงานและเศรษฐกิจไทยเป็นวงกว้างมากขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยียานยนต์ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจในประเทศ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้